ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวัน พฤหัสที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ก็สำหรับนิเคอิเมื่อวานนี้ ก็เจาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ บ่ายเสียดายครับ เสียดายมากที่ไม่เอาท้ายหนึ่งท้ายหกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาท้ายหนึ่งท้ายหกจะได้เด้งบนล่างตรงๆ คือ สองหนึ่ง สามหก นะครับ เสียดายครับ เสียดาย แล้วก็แต้มเดียวแตกนะ มีเจ็ดสองหนึ่ง มาหกสองหนึ่งครับ เช้านี้เปิดที่ลบครับ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด ครับ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด ตอนนี้ลบไม่เยอะนะครับ แต่ผมคิดที่ลบนะครับ ถ้าเขาขึ้นบวกฝากไว้คือ ถ้าขึ้นบวกเบาๆหรือนั่งดูก็ได้ครับ เนาะ จับที่ลบนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด เมื่อคืนดาวโจนส์เปิด ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด ครับ เปิด ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด เปิด ศูนย์เจ็ด ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ศูนย์เจ็ด เขาปิด ห้าสาม ห้าสามเก้าสอง ใช่ไหม ก็เลยอยากจะบอกว่า ระวัง ห้าสาม กับ เก้าสอง ให้ดีๆครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนตัวผมเปิดลักษณะนี้เด่นสุดที่จับได้ <coughs> ที่ผมรันมา สองสาม วันคือหลักร้อยของเขาเดินปิดนะครับ หลักร้อยของเขาเดินปิด แต่วันนี้หลักร้อยขึ้นหนึ่ง ก็น่าจะยังเดินอยู่ครับ ก็น่าจะยังเดินอยู่ หนึ่ง มากับอะไรส่วนมาก ท้ายผมจะชอบ เก้า กับ สอง สอง กับ เก้า ผมก็เลยเอามารวมร่างกันครับ ก็จะเป็น ศูนย์เก้าหนึ่งสอง ศูนย์เก้าหนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์เก้า นะครับ หุ้นลบสลับบนล่างได้นะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าศูนย์สอง แล้วก็เขาเดินพี่น้องอยู่ใช่ไหมเดินพี่น้องอยู่ เดินพี่น้องอยู่ ถ้า เก้าสองสองเก้า จะตรงกันที่ แปดเก้าสามสอง อ่ะฮะ แล้ววันนี้ครับตารางถ้าพี่น้องจะมาบนล่างนะครับ ถ้าพี่น้องจะมาบนล่าง ร้อยมัดหนึ่งครับ ร้อยมัดหนึ่ง และ ไอ้สองเก้าที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปกับ สามห้าเนี่ย ผมชอบ สองเก้า มากกว่า สามห้า ครับ ก็เลยให้กัน สองเก้าเก้าสอง ไปหนึ่งหางนะครับ ถ้าใครไม่เหลือเบากแรงจะติด สามห้าห้าสาม หรือยังไงสุดแท้แล้วแต่ท่านครับ นะครับ เก้าสองสองเก้า นะครับ ติดไปด้วยนะครับ เป็นตัวกันไป สาม ตัว สาม ตัวก็จะเป็น หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งแปดเก้า หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสามสอง แล้วก็ หนึ่งสองเก้า ครับ สำหรับนิเคอิเช้าได้ประมาณนี้ครับ ถ้ามาตัวอื่นความน่าจะเป็นอื่น ถ้ามาอย่างอื่นก็ขออภัยแล้วกันครับ ผมได้แนวนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม